สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อ่าลุงรักเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะฮะแต่วันนี้นะครับร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์หรือเดนบางบ่อนะขอบคุณป๋าด้วยนะครับ มาจากในชุดนี้นะครับก็คือ นะฮะ แอมนะครับ สามารถขับดอกสิบห้าได้ นะฮะอ่าป๋าเปิดเพลงไว้อยู่เนาะ เดี๋ยวให้ฟังเลย
ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือที ไม่มีแล้วข้าวจะกิน น้ำตา คนไทย
นะครับ แอมตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ บลูทูธ ยู เอส บี นะครับอ่าเดี๋ยวดูที่มือป๋าเลยนะเขาจะ control อยู่นะครับลดเสียงเบาเสียงที่นี่ได้เป็นพงเป็นเพลงที่นี่ได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะมาเปลี่ยนที่นี่ก็ได้นะครับบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card นะครับได้หมดเลยแล้วก็ไมค์สองช่องนะครับแล้วก็มี Echo Echo ให้ทุกอย่างมีครบเลยนะครับ อ่าข้างหลังจะเสียบลำโพงได้สี่ตัวนะครับแต่ย้ำเลยว่าถ้าเป็นสิบนิ้วสิบสองนิ้วเนี่ยแนะนำแต่ถ้าสิบห้านิ้วผมให้แค่คู่เดียวนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ที่เราทดลองกันอยู่ก็จะเป็นสิบห้านิ้วนะครับของหัวจรวดก็ใบหนึ่งก็จะตกประมาณเก้าร้อยวัตต์นะครับเสียงกลางห้าร้อยหัวจรวด อ่าไอ้หัวจรวดห้าร้อยเสียงเสียงดอกเสียงกลางสิบห้านิ้วสี่ร้อยอยู่ที่เก้าร้อยวัตต์ต่อใบเปิดได้นะครับ
เนียนเป็นธรรมชาติเลย
อ่าป๋าเปลี่ยนเพลงให้หน่อย
ซูมใกล้ๆหน้าก็ยัง
อ่ะป๋าเชิญด้านนี้เป็นไงบ้างครับป๋าเสียงโอเคไหม
แข็งดีใสใสดี
ใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้
อ่าประทับใจป๋านะครับขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะที่ติดตามนะครับฝากร้านขายเครื่องเสียงโรดีไว้ด้วยนะที่นี่นะติดถนนพระตากกมที่ห้าฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ นะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมแวะมาคุยนะครับแวะมาชมมาเที่ยวกินน้ำกินน้ำกันได้นะฮะนะเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ